ต่อจากบางหันเนาะย่าคาแต่เปิดอันนี้เปิดแฟลชเปิดอันโทรศัพท์อยู่ เห็นหุ่งอยู่บ่ ช่างไฟก็งมเฮ็ดหกโมงกว่าแล้ว ค่าลงฟองอยู่พี่น้อง ย่านฝนสาดเนาะพ่อใหญ่ มันบ่ อันนี้บ่ย่านฝนสาด โอ้ต้องคุณบ่ แล้วแล้วแล้วไปเปาะหนึ่งแล้ว ยังอีก เป็นครึ่ง แล้วไปครึ่งหนึ่งยังอีกครึ่งหนึ่งสิสำเร็จ มันน่าจะได้ขึ้นอยู่ ความฝัน อีกครึ่งหนึ่ง เก็บเลยต้องเก็บเข้าไปในเฮือน ย่านฝนแห้ง มันแห้งมันแห้ง พญายปองแล้วสิเก็บ หาสอบมาเป็นเงินหน่อยบาทด้วยนั่นน่ะ อันที่ห้าก็ห้าร้อยกว่าบาท ค่ะบาดก่อนพ่อใหญ่ แล้วสิเก็บแล้วยันมันเปียก แล้วสิเฮ็ดงานละเอียด อืม แล้วเก็บรายละเอียดแล้วเฮ็ดงานดีพ่อใหญ่นี่ <laughs> เอิ้นปูวนะมาออกแฮง โอ้โอ้ยตกขุมพี่น้องเอ้ยตาย
มาพี่เนาะทำไมมานั่งผิด ก็ตาย
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ไอ้โบกบอกบน